ไปอัปเดตผลงานเพลงนะคะคุณผู้ชมของศิลปินลูกทุ่งค่ะมนแคนแก่นคูนนะคะที่ต้องบอกว่ายังยืนหนึ่ง2 ปีซ้อนเลยเลยค่ะเพราะว่าล่าสุดนะคะเขาก็สามารถคว้าแชมป์ศิลปินที่มียอดวิวใน YouTube ไทยสูงที่สุดในปี 2021 มาครองได้ 2 ปีซ้อนแล้วล่ะค่ะ เรียกว่าโค่นไม่ลงจริงๆเลยนะคะหลังจากชาร์ตมาสเตอร์เผยรายชื่อ 10 นักร้องและก็ศิลปินที่มียอดเข้าชมผ่านแพลตฟอร์ม YouTube มากที่สุดประจำปี 2021 ค่ะล่าสุดอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็ตกเป็นของนักร้องลูกทุ่งอีสานชื่อดังมนแคนแก่นคูนนะคะที่ยังคงครองที่ 1 ของชาร์ตติดต่อกันเป็นปีที่ 2 โดยยอดวิว 808 ล้านครั้งเลยล่ะค่ะเจ้าของเพลงฮิตไม่ว่าจะเป็นยังคอยที่ซอยเดิมยามท้อขอโทรหาสร้างฝันด้วยกันบอและก็อีกมากมายนะคะ ส่วนอันดับ 2 ค่ะเป็นของเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกอย่าง Blackpink นะคะกับยอดวิว 743 ล้านครั้งนอกจากนี้ค่ะหลังทราบข่าวด้านมนแคนก็ได้ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะคะที่ได้สนับสนุนและก็ชื่นชอบผลงานของเขาอีกด้วยค่ะ